สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลกับทุกประเภทเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการนะครับผมสำหรับคลิป premiere วันนี้อย่างที่เรามาสัญญากันไว้ว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มทำคอนเทนต์พิสูจน์ให้คุณเห็นเลยว่าถ้าเกิดเราคัดแยกขยะเป็นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยขายได้เงินเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยถ้าเกิดผมบอกนะถ้าเกิดเราคัดแยกขยะเป็นเนี่ยคุณจะได้เงินเพิ่มมากขึ้นเยอะมากเลยคือลำพังขายขยะเนี่ยมันก็ดีแล้วแต่ถ้าเกิดจะให้มันดีที่สุดเลยผมอยากจะให้คุณเนี่ยแยกขยะให้เป็นนี่จริงก็อย่างคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเน้นในเรื่องของกระดาษ เล่มกระดาษขาวดำอย่างที่ผมเคยบอกทุกครั้งว่าที่ผมทำคลิป premiere เนี่ยผมจะพูดเสมอว่าผมอยากจะให้ดูให้ดีก่อนว่ามัน ในหนังสือนิตยสารของเราเนี่ยข้างในเนี่ยมันเป็น A4 หรือเปล่าเพราะถ้ามันเป็น A4 เนี่ยเราจะต้องทำการแยกขาวดำกับแยกกระดาษสีออกมาทุกครั้งนะครับผมก็อย่างวันนี้ผมมีการเตรียมตัวอย่างของสินค้าไว้แล้วแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเอาไป test ชั่งกิโลเลยว่าระหว่างขายเป็นหนังสือเล่มที่คุณไม่ได้ฉีกขาวดำนะกับคุณทำการฉีกขาวดำมาเองเลยนะว่าราคาเนี่ยมันจะแตกต่างกันขนาดไหนโอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้กิโลน่าจะพอได้เดี๋ยวผมพาดูตัวอย่างผมวันนี้ก่อนสำหรับวันนี้ตัวอย่างที่ผมเตรียมไว้นะก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นจากของลูกค้าของเรานี่ก็จะ มัดรวมกันมาอย่างนี้เลยน่ารักเรียบร้อยเลยโอเคก็ อันเนี้ยถ้ามาขายในสภาพเนี้ยมันก็จะเป็นหนังสือเล่มเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปราคาณวันที่3มีนาเนี่ยมันจะอยู่ที่กิโลกรัมละ3.20 บาท3.20 บาท 20อันนี้มันก็จะขึ้นลงตามช่วงเวลานะผมก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยช่วยเช็คราคาก่อนล่วงหน้าด้วยเพราะว่าวันที่เราถ่ายทำกันเนี่ยตอนนี้ราคากระดาษเล่มเนี่ยนะวันที่3มีนาเนี่ยมันจะอยู่ที่กิโลกรัมละ3.20 บาทแต่ถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปนี้ในช่วงเวลาอื่นนะครับผมก็อาจจะทักมาถามราคากันได้ว่าราคามีปรับไหมคุณเก่งหรือว่ามันเป็นยังไงบ้างสามารถทักถามได้เลยคือในกรณีร้านผมเนี่ยผมจะบอกว่าไม่ต้อง worry ว่าจะต้องเอาสินค้ามาหน้าร้านแล้วแบบว่าพอบอกราคาปุ๊บไม่ขายไม่ได้จะต้องขายเท่านั้นไม่เกี่ยวคือคุณเอาของมาก่อนได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดราคาเนี่ยมันไม่พอใจเนี่ย ก็สามารถเอากลับก่อนได้หรือว่าเอางี้ก่อนที่จะมาขายให้ผมอย่างเงี้ยลองโทรถามหรือทักไลน์มาหรือว่า inbox มาก็ได้เดี๋ยวเราจะจัดการตอบในเรื่องของราคาก่อนที่คุณจะเอามาขายได้ให้คุณพิจารณาก่อนเลยว่าได้ไม่ได้ราคาโอเคไหมยังไงยังไงจะได้รู้ทราบกันในเรื่องของราคานะครับผมว่าตอนนี้ณวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้เนี่ยวันที่3มีนาเนี่ยกระดาษตัวนี้จะอยู่กิโลกรัมละ3.20 บาท ส่วนพวกกระดาษขาวดำเนี่ยจะอยู่กิโลกรัมละ5.50 บาทนะณวันที่ผมถ่ายทำอยู่นะก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่ม test กัน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอากิโลตัวไหนสวัสดีครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ ผู้ขอทางอะเด เอารถเข็นออกให้บ้างดิ มนุษย์เปิดบิล test ให้ใบหนึ่งครับ โอเค ก็อันนี้กิโลเป็น00อ่ะ ให้กล้องโฟกัสกิโลกัน นี่ สำหรับกิโลตาชั่งของร้านผมเนี่ยก็จะเป็นกิโลดิจิตอลนะครับผมแล้วก็เป็นจุดทศนิยม1ตำแหน่งแบบนี้นี่อ่ะมาตอนนี้กิโลเป็น00นะ เรามาเริ่มกันเลยตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรามัดมาขายแบบนี้ไม่ได้ทำการแยกมานะ
สังกะสีจ้า
ขายเป็นหนังสือเล่มเนี่ย ปึ้งวางลงไปกิโลเท่าไหร่ 9.0 กิโลอ่ะอันนี้ขอดูบิล 9.0 หน่อยครับเป็นหนังสือเล่มปริ้นออกมาให้ดูหน่อยครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่คัดแยกมา 9 กิโลจะได้เท่ากับอันนี้ราคานะวันที่3มีนานะวันที่ผมถ่ายทำอยู่นะกล้องโฟกัสไหมครับ โฟกัสไหม กันแล้วนะนี่เห็นไหมราคาเทปขาวดำนะวันที่3เดือน3นะครับผมอันนี้นะวันที่เราถ่ายทำนะหนังสือเล่มเห็นไหม9กิโลคูณด้วย 3.20 บาทเท่ากับ 28 บาท 80 ตังค์อันนี้ผมก็จะปัดเศษให้ถ้าเกิดเกิน 50 สตางค์เนี่ยร้านผมเนี่ยก็จะทำการปัดเศษขึ้นให้นะครับผมนี่
แสบเหล็กตัวหนึ่งไปเลย
28.80 ก็เท่ากับ
แล้วก็เหล็ก
29 บาททีนี้
ตัวนี้ก่อน
แล้วถ้าเกิดเราคัดแยกเป็นล่ะถ้าเราคัดแยกเป็นมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวผมจะเริ่มทำให้ดูเลย
แก้วลงไปจ้ะ
โอเค อันนี้เดี๋ยวคืนก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน ว่าก่อนคัดเนี่ย29 บาทแล้วเดี๋ยวพอคัดแล้วเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่บ้าง
แก้วลงไปจ้ะ
เดี๋ยวใช้กิโล2ตัวนู้นไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอใช้กิโล2ตัวนี้นิดนึง โอเคให้ดูกิโลก่อน อันนี้9กิโลนะ อันนี้9กิโลขอโทษอันนี้9กิโลแล้วอันนี้เนี่ย 0.00 เดี๋ยวเราจะทำการคัดแยกตัวหนึ่งจะเป็นกระดาษเล่มแล้วก็ตัวหนึ่งจะเป็นกระดาษขาวดำเดี๋ยวเราจะได้เห็นไปพร้อมๆกันว่า
แสบหมดแล้วป่ะ
ถ้าเกิดคุณยอมที่จะสละเวลาสักนิดหนึ่งในการคัดแยกออกมาจากที่บ้านนะจาก29บาทเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ ตัวนี้ผมจะวางขาวดำแล้วก็ตัวนี้ผมจะวางกระดาษย่อย กระดาษขาวดำคืออะไรกระดาษขาวดำคือกระดาษ A4 สีขาวที่ถูกพิมพ์ด้วยหมึกสีดำแบบนี้พวกนี้คุณจะต้องทำการแยกออกจากกันนี่แยกขาวแยกย่อยออกเดี๋ยวเรามาลองแยกกันนะครับผม
ตัวกิโลตัวเนี้ยไปแล้วนะแสบ
ถ้าเป็นในลักษณะแบบสีๆแบบนี้นะถ้าเป็นสีๆแบบนี้นะ
วงกลมตัวหนึ่งจ้ะ
อันนี้เนี่ยถ้าเป็นสีๆแบบนี้เนี่ยมันจะถือว่าเป็นกระดาษย่อยนะครับผมที่มันพิมพ์ด้วยหมึกสีๆแบบนี้นะพิมพ์ด้วยหมึกสีๆนะเราก็ต้องทำการแยกออกมา แยกออกมา นี่ทำการแยกออกมาอันนี้เป็นขยะอันนี้เป็นขาวดำนี่ เดี๋ยวทำการแยกให้เห็นเดี๋ยวนี้เลย เราจะได้รู้ว่าความแตกต่างเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันเยอะผมถึงจะพยายามพูดกับลูกค้าเสมอว่าผมเนี่ยอยากให้ลูกค้าของเราเนี่ยคัดแยกขยะเป็นนี่แล้วถ้าเกิดลูกค้าถามว่าแล้วถ้าเกิดเอามาขายไล่คุณเก่งช่วยฉีกคัดแยกให้เราได้ไหม ก็คือผมก็ต้องเรียนตรงว่าเนี่ยอย่างเวลาที่เอามาขายอย่างเงี้ย
เหล็กหนาเพิ่มอีกจ้ะ
น้องๆก็จะมีเรื่องค่าแรงผมเนี่ยจะต้องโดนต้นทุนค่าแรงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานำมานั่งฉีกกันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้
แล้วก็ 310
ผมจะโดนในเรื่องของต้นทุนก็ ผมก็อยากให้ลูกค้าได้ประโยชน์มากที่สุดแต่ว่าผมเองก็ต้องไม่ได้เสียในเรื่องของ ผลประโยชน์ต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยนะครับผมก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยคัดแยกกันมาออกจากบ้านเลยนี่ เขาเรียกว่าอะไรเราจะได้เป็นความยุติธรรมของเราทั้งสองฝ่าย นี่ขาวดำ
ใส่เพิ่มจ้า
นี่อันนี้ถ้ากระดาษสีขาวแต่มันถูกเคลือบมาอย่างเงี้ยอันนี้ให้ทำการแยกออกมาเป็นพวกกระดาษย่อยนะครับผม ทำการฉีกแยกออกมา
เพิ่มจ้า
ฉีกแยกออกมาเนี่ยถ้าข้างในเป็นสีขาวเนี่ยฉีกแยกออกมา อันนี้ย้ำอีกครั้งว่าอันนี้เป็นกระดาษสีขาวก็จริงแต่ว่ามันถูกเคลือบไปแล้วเมื่อถูกเคลือบไปแล้วเนี่ยตัวนี้จะกลายเป็นกระดาษสีนะครับผม
หมดแล้วนะคะ
โอเคเราทำการฉีกแยก เมื่อกี้เท่าไหร่นะ29 บาท เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน โอเค ขาวดำย่อยอ่ะ ขาวดำกระดาษย่อยนี่ทำการฉีกแยกออกจากกันแบบนี้จากที่บ้านมาเลย นี่ ทำการฉีกแยกออกมา ทำการแยกออกมา อันนี้ขาวดำ อันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูล กระดาษ นี่นะฉีกแยกออกมานี่ขาวดำกับกระดาษย่อยนี่ฉีกแยกออกจากกันฉีกแยกออกจากกันอันนี้เป็นกระดาษ ขาวดำผมขอโทษ นี่เริ่มฉีกแบบเยอะๆเริ่มเบลอเริ่มเบลอ <laughs> โอเคก็คือผมตั้งใจว่าเดือนมีนาเนี่ยผมจะพยายามทำคอนเทนต์เพื่อให้คนเนี่ยรู้ว่าถ้าเกิดเราคัดแยกขยะเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจมากที่อยากจะให้ลูกค้าของเราเนี่ยคัดแยกขยะไปแล้วก็ได้ประโยชน์สูงที่สุดอ่ะ อันนี้เมื่อกี้อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะว่าเมื่อกี้แค่9กิโลแค่9กิโลนี่ก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าหลังจากที่เราคัดแยกแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ ที่รักจ๋า ขอตัว อันนี้บ้างครับ อ่ะเอาตัวแรกก่อนเลยเอา โอเค อันนี้ให้น้องโฟกัสที่กิโลก่อนก็อันนี้จะเป็นกระดาษขาวดำนะครับผมนี่ 8.5 นะ 8.5 แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกกระดาษย่อยก็จะเป็นพวกนี้กระดาษย่อยสีๆแบบนี้ อันนี้4ขีด4ขีด 8.5 บวก4ขีดก็จะเป็น 8.9 หายไปไหนขีดหนึ่งนี่น้องโฟกัสที่ตรงนี้อันนี้คือพวกขยะกองเมื่อกี้ที่เราทำการแยกออกมาที่เราทำการแยกขยะออกมาเมื่อกี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน
ไม่เป็นไร
ขอบิลหน่อยครับ อันนี้เป็นขาวดำจ้ะแล้วก็อันนี้เป็นให้เป็นกระดาษย่อยร้านผมเนี่ยหนังสือเล่มเนี่ยกับกระดาษย่อยเนี่ยราคาเท่ากันราคาเท่ากัน มา อันเนี้ยเห็นชัดๆเลย คุณคิดว่าเมื่อกี้กล้องโฟกัสก่อน คุณคิดว่าเมื่อกี้มันได้29 บาทคุณคิดว่าถ้าเราคัดแยกแล้วจะเป็นเท่าไหร่ มาลองทายกันไหม ใครว่าได้มากเกินกว่า30มั่ง คิดว่าได้จะได้เกิน30เอาจริงคุณคิดว่าเกิน40ไหม
ที่นี้มีน้ำมันอย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะ
ตามอันนี้กล้องโฟกัสอยู่ปะโฟกัสอยู่นะพร้อมยัง1 2 3คุณดู อันนี้คือก่อนเราคัดแยกได้29 บาท อันนี้เราคัดแยกแล้ว
น้ำมันไป
เป็น 48 บาท48 บาทเห็นไหมอันนี้ทำเป็น premiere นี่คือผมไม่ได้มีการตัดต่อวิดีโออะไรก็คือเราเนี่ยมีการทดสอบให้คุณเห็นกันจ่าๆเลยว่ามันค่อนข้างแตกต่างกันเยอะเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมถึงอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยคัดแยกมาเลยคัดแยกให้ขาดมาเลยคือ
เด็กไปจ้า
ดูความแตกต่างนะก่อนคัด29 บาทหลังคัดเนี่ย48 บาทราคามันแตกต่างกันเท่าไหร่ อันนี้คืนบิน test ครับ48 ลบด้วย29นี่คือที่เราได้เงินเพิ่มขึ้นมา19 บาทแล้วเมื่อกี้ใน Premiere เนี่ยไอ้น้องนุชพี่ไม่มั่นใจว่าพี่ใช้เวลาไปกี่นาทีนะในคลิป ใช่ป่ะ10 นาทีแล้วถ้าเกิดในช่วงที่เราคัดแยกไม่แค่ถึง5 นาทีไหม ไม่ถึงเห็นไหมไม่ถึง5 นาทีแค่เวลาไม่ถึง5 นาทีให้กล้องโฟกัสดู48 บาทลบด้วยครั้งแรกที่เราคัดแยกเท่าไหร่นะ48 ลบด้วย29เท่ากับ19 บาท19 บาทนี่ก็เกือบจะกินข้าวได้จานหนึ่งแล้วเพราะมันแค่กระดาษแค่นี้เองถูกไหมก็อย่างที่ผมบอกว่าเวลาแค่ไม่ถึง5 นาทีเวลาแค่ไม่ถึง5 นาทีที่ลูกค้าเนี่ยทำการแยกออกมานะทำการแยกออกมานอกจากแยกขยะมาขายแล้วมันก็ดีแต่ถ้าเกิดเราเพิ่มเวลาอีกนิดนึงแล้วเราคัดแยกขยะให้ขาดมาแบบนี้มันก็จะทำให้คุณนั่นแหละได้เงินเพิ่มมากขึ้นอันนี้ขอบคุณครับ นะ กระดาษเนี่ยมันคัดแยกง่ายมากก็ยังอยากจะบอกกับลูกค้าทุกครั้งว่าเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยช่วยแยกมาระหว่างขาวดำกับตัวปกของมันที่เป็นกระดาษสีเพราะมันจะทำให้ลูกค้าของเรานั่นแหละได้มูลค่าของเงินมากที่สุด และสำหรับลูกค้าของผมนะครับที่ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านนะครับอย่างอันนี้เดี๋ยวให้เด็กทำให้ก็ได้ครับพี่อย่างนี้พี่เขาก็จะเอาขยะมาขายให้กับเรานะครับเป็นพวกน้ำมันพืชต่างๆเนี่ย ร้านของผมเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ย้ำอีกครั้งว่าร้านของผมเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดมันจะเข้าได้สองฝั่ง ฝั่งบึงพระเนี่ยในเมืองพิษณุโลกนะฝั่งบึงพระเนี่ย มันจะมีปั๊มเชลอยู่หน้าปากซอยมันจะมีปั๊มเชลอยู่หน้าปากซอยก็คือคุณเลี้ยวเข้าข้างปั๊มเชลเส้นบึงพระนะแล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยคุณก็จะเจอผมอยู่ใกล้ๆกับแอททีคอนโดแต่ถ้ามาจากฝั่งบรมไตรเนี่ยทางหน้าปากซอยเนี่ยก็จะมีมันจะมีปั๊มซัสโก้กับเซเว่นอยู่คู่กันคุณก็สามารถเลี้ยวข้างปั๊มซัสโก้ข้างเซเว่นเลี้ยวเข้ามาตรงมาเรื่อยคุณก็จะเจอร้านผมเนี่ยอยู่กลางปากซอยระวังรถนะครับน้อง โอเค นี่อย่างวันที่เราถ่ายทำกันนี่ลูกค้าก็เข้าตลอดสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ พี่ป้อมบนกิโลอันนั้นผมเรียบร้อยแล้วนะพี่สามารถเก็บได้เลยนะกระดาษย่อยกระดาษขาวดำที่เอามา test ให้ลูกค้าดู สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลถ้าเกิดว่าคุณนะอยู่ในเขต เมืองพิษณุโลกเทศบาลพิษณุโลก คือ area การจัดเก็บของผมเนี่ยทิศเหนือเนี่ยผมเนี่ยจะไปได้ถึงโรงงานแฮโร่โรงงานยาซากิ ทิศตะวันออกเนี่ยผมจะไปได้ถึงอินโดจีนไปถึงแยกอินโดจีนทางทิศตะวันตกเนี่ยผมจะไปได้ถึงปั๊มปตท.บ้านกลางที่มันเลยเซ็นทรัลไปประมาณนิดนึงอะประมาณกิโล2กิโลอะผมจะไปได้ถึงปตท.บ้านกลางทางทิศใต้เนี่ยการจัดเก็บของผมเนี่ยมันจะไปเก็บได้ถึงมหาลัยนเรศวร แต่ผมก็ต้องขอบอกกับคุณลูกค้าตรงๆว่าราคาที่คุณลูกค้าเนี่ยเอามาขายกับผมที่ร้านเหมือนที่พี่ๆเขาเอามาขายเนี่ยจะได้สูงกว่าที่ให้เราออกไปจัดเก็บให้เพราะว่าเราออกไปจัดเก็บให้เนี่ยเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายคุณลูกค้าเพิ่มเติมผมไม่มีคิดค่าบริการการจัดเก็บไม่มีแต่ว่าของผมเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของต้นทุนค่าน้ำมันต้นทุนค่าแรงที่ปล่อยพนักงานของเราออกไปทำงานอย่างเงี้ยเพราะ เขาเรียกว่าอะไรถ้าเด็กอยู่ในร้านอย่างเงี้ยคือผมต้นทุนน้อยกว่าอันนี้ผมพูดตรงๆเลยให้เราออกไปจัดเก็บเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันนิดนึงยกตัวอย่างเช่นกระดาษแข็งเนี่ยถ้าเอามาขายหน้าบ้านวันนี้จะอยู่กิโลกรัมละ5.50 บาทอันนี้นะวันที่เราถ่ายทำคลิปวิดีโอกันนะวันที่3มีนาเนี่ยกระดาษแข็งหน้าบ้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่ที่5.50 บาทแต่ถ้าให้ผมออกไปจัดเก็บให้เนี่ยก็จะอยู่กิโลกรัมละ5บาทกิโลกรัมละ5บาทมันก็จะต่างกันประมาณ50ตังค์อะไรอย่างนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าขอเป็นต้นทุนค่าแรงกับค่าน้ำมันเท่านั้นแต่ไม่มีการคิดค่าบริการใดๆเพิ่มเติมเด็ดขาดนี่ผมสัญญาเลย ก็สำหรับใครที่อยากจะให้เราออกไปจัดเก็บให้นะครับก็สามารถ add ตามสามารถโทรมาตามช่องทางเบอร์โทรตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะให้น้องผู้ช่วยของผมเนี่ยเขาทำการแปะ contact ติดต่อนะครับผมมีเบอร์โทรศัพท์ 0923477227 แล้วก็จะเป็น Line ID นะครับผมเป็น @cwrecycle นะครับผมก็สามารถกดโทรมาได้เลยหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้หรือปกติแล้วเนี่ยผมจะทำการติดลิงก์ไลน์แอดเนี่ยไว้ให้บนแคปชั่นไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ใน Facebook ผมก็จะมีการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้ลูกค้าสามารถกด add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาได้เลยแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถอันนี้รถออกไปหมดแล้ว 4-5 คันจะจัดรถจะจัดทีมงานเนี่ยออกไปจัดการเก็บไปจัดการขนให้คุณถึงที่ลูกค้ารอรับเงินโอนอย่างเดียวหรือว่าคุณจะตามมารับเงินที่บริษัทผมก็ได้ถ้าอยู่ใกล้ๆกันนะครับไม่มีปัญหาเลยสำหรับลูกค้าที่ไม่มีรถกระบะไม่มีคนช่วยยกมีของเยอะสามารถเรียกได้เลยแน่แต่ถ้าเกิดแบบว่าพอจะมีเวลาพอที่จะสะดวกนะผมก็อยากจะ เชิญให้เอามาขายที่ร้านเพราะว่าเนี่ยมันจะได้ราคาสูงกว่าแล้วอันที่สองก็คือจะได้พูดคุยกันผมไม่อยากจะเจอลูกค้าทุกๆคนเลยผมอยากจะคุยด้วยอยากจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเพื่อจะได้มาทักทายกันที่ร้านนะผมอยากเจอกับลูกค้าของผมจริงๆอยากคุยกันเพราะบางทีถ้าเกิดเราออกไปจาก อาจจะเป็นภรรยาของผมผมจะบอกว่าร้านของผมเนี่ยมีจุดเด่นอย่างนี้อย่างหนึ่งเว้ย ทุกเคสที่ลูกค้าของเรามีการติดต่อทางด้านไลน์นะหรือว่าใน inbox นะถ้าในเพจอ่ะก็จะเป็นแฟนผมตอบเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นตัวผมตอบบ้างแต่ถ้าเป็นใน LINE แอดเนี่ยจะเป็นภรรยาของผมเนี่ยเป็นคนตอบเองผมจะบอกว่าสำหรับร้านเรานะทุกครั้งที่คุณติดต่อกับร้านเราอ่ะคุณไม่ได้คุยกับแอดมินคุณไม่ได้คุยกับคนที่เป็นบุคลากรของเราแต่คุณกำลังคุยกับเจ้าของ คุณกำลังคุยกับผม คุณกำลังคุยกับภรรยาผม หรือว่าคุณอาจจะกำลังคุยกับคุณแม่ของผมอะไรอย่างนี้ เพราะว่าพวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยเราดูแลลูกค้าเองทุกเคส ทุกรายเพราะว่าผมตั้งใจ เพราะว่านโยบายของร้านเราเนี่ยตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วคือเราตั้งใจมากที่เราจะดูแลลูกค้าด้วยตัวของเราเองนะครับผมโอเคสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์เพราะผมจะบอกเลยว่าสำหรับสายผลิตคอนเทนต์นะ กำลังใจสำคัญมาก แล้วก็ใครที่มีคำถามเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube จะเป็นใน Facebook จะเป็นใน Inbox จะเป็นใน Line สามารถถามมาได้เลย เพราะปกติแล้วประจำสัปดาห์เนี่ยประมาณช่วงวันเสาร์เนี่ยผมก็จะมีการทำ Facebook Live พูดคุยกับลูกค้าของเรานะครับผมก็จะเอาคำถามทั้งสัปดาห์แหละมาไล่ตอบให้เขาก็จะรวบรวมกันนะครับก็จะมีผมมีภรรยาผมมีทีมงานน้องๆนะครับผมจะช่วยรวบรวมทุกคำถามเนี่ยมาให้ผมแล้วผมก็จะมาทำตอบกับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยทุกคำถามที่คุณถามมาจะได้รับคำตอบแน่นอนก็ฝากติดตามกันไว้ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube นะครับผมในอะไรก็ตามแต่ที่เป็นช่องทางของเราก็ฝากติดตามกันไว้นะครับใน CW รับซื้อขยะรีไซเคิลสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ